ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้ก็มาคุยกันถึงขีของสวรรค์ชัานดาวดิงความจริงการบันทึกวันนี้เป็นการบันทึกวันที่20สิบธันวาคม2 5งพสาเอดแต่ว่ารายการที่พูดรายการของวันที่28่ธันวาคมขอโทษ เป็นรายการเขงวันที่18ธันวาคม2501แล้วภาพนิมิตที่เห็นเห็นเมื่อวันที่18ธันวาคมก็ปรากฏขอทบตัวนิดหนึ่งว่ามีนางฟ้ากลุ่มหนึ่งที่นิมิอตอาจมานิมิตไปว่าไปสำนักของท่านปัญญสิกขาที่ประบุ ไปตมคำตามคําคแนะนําของท่านนายบัญชีใหญ่เมืองนรกซึ่งได้บอกว่าพระที่สวยที่ตายมาแล้วไม่มีในบัญชีนรกถ้าต้องการอยากจะทราบจริงๆว่าอยู่ที่ไหนให้ไปถามปัญญสิกาเทพบุตรซึ่งเป็นเลขานุก,การและนายบัญชีของสวรรค์ชั้นดาวดึง ถามนิมิตนั้นพอพูดจบภาพก็ลอยปึ๊บเบียรมันก็ถึงในเมื่อถึงแล้วก็ถามท่านในปัญญสิกขาเทพบุตรว่าเวลานี้คนชื่อสวัยที่เป็นพระตายมาเมื่อวันที่12ธันวาคมสองพันมทีเอ็ดมีในบัญชีสวรรค์ไหมท่านก็ชี้ให้ดูเทพบุตรองหนึ่ง ว่าคนเชื่อสวยคือเทพประมุของนี้ตามนิมิตเป็นอย่างนี้นะบรรดาท่านพุทตบริษัทคำว่านิมิตเป็นภาพที่ปรายกนในขณะที่จิตเป็นสมาธิเป็นภาพที่ไม่สามารถจะบังคับได้ในเมื่อบังคับไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปตามสภาพนิมิตจะเป็นยังไงก็ว่าตามนิมิต จะผิดหรือจะถูกก็เป็นเรื่องของนิมิต <c oughs> ต่อมาก็มาพบนางฟ้าชุดหนึ่งาปคนด้วยกัน <c oughs> เธอมีรูปร่างหน้าตาสัดสวยแต่ได้ว่านางฟ้าาปคนนี้มีลักษณะแปลกจุดหนึ่งนั่นคือเบื้องหลังออกไปมีภาพนางยักษินีตัวใหญ่มาก <c oughs> ลอยอยู่เบื้องหลังเพียงได้ถามท่านปัญจสิกขาที่ประวุตว่าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงตามที่เคยมาแล้วไม่ปรากฏภาพอย่างนี้อยากจะถามว่าภาพประเภทนี้มีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงเป็นประจำหรือท่านปัญจสิกขาที่ประุตก็บอกว่าไม่มีเป็นประจำและไม่เคยมีมาก่อน <c oughs> ภาพอย่างนี้ที่ปรากฏก็ปรากฏเฉพาะเมื่อท่านขึ้นมาแล้วก็หญิงผู้นี้มานั่งภาพเกคยข้างหลังนี้สนแสดงว่าหญิงไปคนนี้เวลานี้เป็นนางฟ้าคือเป็นนางฟ้าของชั้นดาวดิงบ้างเป็นนางฟ้าของชั้นยามาบ้างแต่ว่าทุกคนมีบาปอยู่เบื้องหลัง นั่นก็หมายความว่าในระยะต้นทําบุญบ้างทําบาปบ้างบาปก็มีกําลังดีพอสมควรแต่ถ้าว่าเวลาใกลยย้จะตายทําบุญจิตยอมรับนับถือสิ่งที่เป็นกุศลในขณะจะตายบุญก็พามาสวรรค์ก่อนทีงนั้นภาพที่ปรากฏคึ้นี้จงสแสดงออกว่าเขาบอกว่าหญิงทั้งแปดคนนี้ ยังมีบาปคอยอยู่เบื้องหลังถ้าจติจะนางฟ้ามาไรไม่บำเพ็ญกุศลต่อบาปก็จะดึงลงอบายภูมิทันทีนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังแล้วก็คิดไว้ด้วยรวบรวมกำลังใจไว้เพื่อความดีวันนี้ก็อยากขอคุยรายการข้อที่สิบแปดธันวาคมต่อไปอยังเหลืออยู่ ในขณะที่คุยกับนางนางฟ้าปูทะเลเสร็จก็มีนางฟ้าคนที่สองเลื่อนเข้ามานางฟ้าปูทะเลถอยออกไปเธอมองหน้าแล้วก็ยิ้มคนนี้มองหน้าแล้วก็ยิ้มเหมือนกัน <c oughs> ถามเธอว่าเธอเคยรู้จักฉันหรือเธอก็ตอบง่ายๆว่าตัวต่อตัว ไม่เคยรู้จักกันนั่นก็หมายความว่าในสมัยที่มีชีวิตยอยู่ไม่เคยรู้จักกันแต่ถ้าว่าเคยเห็นภาพถ่ายตามหนังสือพิมพ์บ้างเคยดูโทรทัศน์พบที่เทศโทรทัศน์บ้างจำได้แล้วก็ได้ยินชื่อเสียงอยู่เสมอคนก็พูดให้ฟังแต่เวลาที่จะไปหาจะไปคุยด้วยไม่มีเพราะมีธุระมาก ถามเธอว่าเวลานี้เธอเป็นนางฟ้าขอ้สวรรค์ชั้นไหนเธอก็ตอบว่าเป็นนางฟ้าขอ้สวรรค์ชั้นดาวดึงก็ถามเธอว่าวิมานของเธอสวยไหมเธอก็ตอบว่าวิมานสวยสวยกว่าบ้านที่เป็นใบ้านที่เมืองมนุษย์มากถามว่าบ้านที่เมมนุษย์ของเธอเป็นบ้านไม้หรือบ้านตึก เธอก็ตอบว่าตอนแรกๆเดิมทีเดียวเป็นบ้านไม้ภายหลังเป็นบ้านตึกตึกสร้างเองไม่ได้เช่าเขาแต่ว่าเป็นตึกย่อมๆสามห้องนอนพออยู่กระวังพ่อแม่และลูกเมื่อถามว่าเธอมีอาชีพอะไรเธอก็ตอบว่าเดิมทีเดียวเป็นคนทำปลา คนปลาจากเรือตังเกีลืมบอกบรรดาท่านบริษัทไปว่าเรื่องนี้ให้ชื่อว่านางฟ้าปลาทูจะไม่ดีนะมันคนที่แล้วเป็นนางฟ้าปูทะเลคนนี้เป็นนางฟ้าปลาทูเอก็บอกว่าตามปกติเธอเป็นลูกจ้างเขาคนปลาจากเรือตังเกี แล้วก็แยกส่วนของปลาปลาที่เธอสนใจมากที่สุดก็คือปลาทูเพราะเรือตังเกจะได้ปลาทูมามากถ้าวันไหนได้ปลาทูมามากเจ้าของทำการค้าเขาก็แบ่งให้มากวันไหนได้น้อยเขาก็แบ่งให้น้อยถ้าค่าจ้างแรงวันในงานจะมีอยู่ สำหรับปลาเนี่ย็แจกให้นคนงานเพื่อไปกินที่บ้านตามส่งครเธอก็บอกว่าชีวิตของเธอนอกจากค่าแรงงานก็ได้อาศัยปลาทูและปลาทะเลบางส่วนช่วยให้ทรงชีวิตได้นอกจากจะรักจ้าง,งเขาแล้วไม่ได้ปลามาต่อมาก็มาดำหนิว่าบรรดาลูกจ้างทั้งหลายมีเงินน้อย แต่และว,วันนายจ้างก็เลี้ยงแต่ว่าอาหารบางส่วนอาจจะไม่เป็นที่พอใจของลูกจ้างเมอกินซ้ำๆทักๆกก็มีการซื้อพิเศษกินกันในตอนบ่ายนอกเวลาที่เขาเลี้ยงเธอพยายามทำข้าวแกงและอาหารบางส่วนสิ่งใดที่คนงานชอบก็ทำสิ่งนั้น ทำแล้วให้ลูกสาวหาไปขายเธอทำงานรักจับจ้างลูกสาวอยู่บ้านหาบเอาไปขายกระรองความการขายขายอาหารหาบนี่เป็นปัจจัยให้เกิดความสุขมากเป็นปัจจัยให้ก่อฐานะได้ดีวิธีขายของเธอคนหนึ่งตักข้าวให้มาก <c oughs> สองแกงเลือกกับให้สมคนแก่ข้าวแล้วกับรายการที่สามหนึ่งจานและค้าถูกกว่าที่อื่นหนึ่งบาทข้าวของเธอก็ร้อนเสมอทงข้าวใส่หม้อไปแต่ว่าทำซึ้งไว้นึ่งนึ่งข้าวให้ร้อนแกงก็ทำเตานึ่งนึ่งให้ร้อน ทำอย่างนี้เป็นทุกทิ้นที่ถูกใจของคนกินมากต่อมาเมื่อผีมือไปที่ชอบใจของคนในตรงงานก็คยยายงานออกไปตอนเช้าตรู่ก็จ้างคนสองสามคน <c oughs> มาช่วยหาและช่วยตักเอาไปขายที่ท่าเรือเขาเรือเข้ามาจอด เริ่มมี่าจอดคนขึ้นหลงมากตอนเช้าตจ่คนหิวเธอไปขายที่ไ่นก็ทำแบบนั้นขายราคาถูกหนึ่งบาทและข้าวก็มากแกงก็มากคนก็ชอบใจเป็นน้ำว่าเป็นเหตุให้เธอได้สตางค์มากกำไรน้อยก็จริงแต่คนคนจองมากถ้าเธอยังไม่ไปส่วนใหญ่เขาจะไม่ซื้อคนอื่นกิน จึงกว่าว่าถ้าวันไหนสายแล้วเธอไม่ไปจริงๆเขาจึงจะซื้อคนอื่นกินการค้าแบบนี้เป็นเหตุให้เธอเ,ธอเกิดความร,ำร่ำรวยเนี่ยก็ถามเธอว่าการขายแบบนั้นมันได้กำไรหรือไม่ขาดทุนหรือเธอก็บอกว่ากำไรจริงๆเกือบห้าสิบเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เห็นี่ว่าการขายข้าวแขงกำไรมาก แต่เธอก็บอกว่าเธอไม่ได้เสียค่าเช่าที่ไม่ได้เสียค่าเช่าห้องเป็นบ้านของต,ตนเองก็มีกําไรตอนนี้ด้วยคนงานส่วนใหญ่ก็เป็นลูกจ้างคนงานเขา,าเพิ่มสามคนตอนเช้าขายที่ท่าเรือตอนบ่ายๆละตอนหลังจากเที่ยงจากเที่ยงไปแล้วก็ขายตามโรงงานแยกกันขายเป็นเหตุที่ได้สตังค์มาก ก็ถามเธอว่าเธอมาในกลุ่มของภาพนางยักษินีติดตามมาเธอมีบาปอะไรหรือเธอก็ตอบว่าถ้าถามเรื่องบาปจริงๆแล้วก็มีหลายอย่างอย่างการฆ่าสัตว์ก็เคยฆ่าปลาก็เคยฆ่ามดก็เคยฆ่ายุงก็เคยฆ่าฆ่าหลายอย่างแล้วฆ่าไม่หนักนัก แต่ถึงง่้ก็บาปสสิ่งที่มีความสาคัญที่สุดติดตามมาก็คือว่าจิตใจพอใจในปลาพอใจในปลาที่เจ้านายเขาได้มาจากเรือตังเกวันไหนถ้าเรือตังเกนนาปลามามากคนนั้นก็ดีใจวันไหนได้ปลามานน้อยก็ดีใจน้อยหน่อยก็ใจเสียไปนิดหนึ่ง เฮดีใจมากเสียใจก็เพราะว่าถ้าวันไหนเขาได้ปลามากได้แบ่งมากวันไหนได้ปลาน้อยเขาเขาแจกให้น้อยการที่เขาแจกปลาให้ไม่ต้องมีการลงทุนในการซื้อปลาก็ถามเธอว่าการดีใจกับการไม่ดีใจเนี่องจเขาได้ปลามากปลาน้อยก็ไม่น่าจะเป็นบาปเทอก็ตอบว่ามันต้องบาป กลยินดีในการหามาได้ของเขานั่นคือหาล่าชีวิตของปลามาก็ถามว่ายินดีเฉยๆมันจะบากได้ยังไงเธอก็แสนฉลาดว่าถามเธอแล้วเธอก็ยิ้มเธอก็ตอบว่าพร็คุณเจ้าคงจะลืมไปว่าคนใดที่เขาทำบุญคนที่ไม่มีซักจะทำบุญโมทนา ย่อมได้อานิสงส์พิเศษคือพลอยได้บุญกับเขาด้วยถ้าจะของบุญเป็นเทวดาได้คนนั้นก็เป็นเทวดาได้จะของบุญเป็นนางฟ้าได้คนนั้นก็เป็นนางฟ้าได้ถ้าจะของบุญคนหน้าบุญเป็นพระอรหันต์ได้คนนั้นก็เป็นพระอรหันต์ได้ตัวอย่างท่านก้าวดีเจ้านายคุณพระนุรุตเรื่องในที่สุด ลูกจ้างซึ่งถวายทานกับพระบจ,จีพุทธเจ้าเจ้าเจ้านายโมทนาในชาติสุดท้ายพระอนุรุตได้เป็นพระหรหันเจ้านายที่เกิดมาเป็นลูกของเพื่อนก็เป็นพระหรหันด้วยอย่างนี้พราะอาศัยปัตตานโมทนาใหม่ก็สำหรับฉันนี่โมทนารับเจ้านายครับทุกวัน ยินดีทุกวันยินร้ายทุกวันยินร้ายก็ไม่ร้ายมากยินร้ายแต่เพียงว่าได้น้อยไปหน่อยวันนี้ได้ปลาไม่ถึงถังวันนี้ได้ปลาหนึ่งถังที่เขาแบ่งให้ท่านได้ามากจริงๆเขาให้ถึงถังความจริงเงินเดือนก็ได้อาหารเขาก็เลี้ยงแถมก็ได้ปลาเป็มวิเศษก็ดีใจ <c oughs> ไห้ตัวดีใจในการทําบาปของเขาก็เลยพลอยมีบาปด้วยมันดีใจทุกวันร <c oughs> ่วมความบะโมทนากับเขาทุกวันบาปมันก็สั่งสมตัวเองแล้วบาปอย่างอื่นก็มีฉะนั้นบาปทังติดตามมาก็ถามเธอว่านอกเมื่อบาปมีอย่างนี้แล้วอยากจะทราบว่าถ้าสมัยที่มีชีวิตเป็นคนอยู่เธอทําบุญอะไรไว้ เธอก็ตอบว่าเรื่องบุญนี่เปเวลาทํายากก็มีโอกาสบ้างบางทีพระมาบินาบาทในตลาดบางครั้งก็ได้ใส่บาทบางครั้งก็ไม่ได้ใส่บาทการใส่บายก็ใส่บาทเป็นธรรมเนียมมากกว่าเห็นเพื่อนเขาใส่ก็ใส่ <c oughs> ที่จะมีความเลื่อมใสจริงๆก็ยาก เรียกว่าใส่ตามประเพณีตามเพื่นเขาเมื่อเพื่อนเขาใส่เราไม่ใส่บาทพื่อนเขาก็ว่าก็ใส่มาอย่างนั้นแต่ไม่ได้ใส่ทุกวันถามเธอว่ามีเวลาฟังเทศไหมเจี๋็ตอบว่าไม่มีเวลาฟังเทศเวลาไม่ว่างขอดูภาพเดิม ้าที่เป็นมนุษย์คุยกันในฐานะที่เป็นนางฟ้าเธอมันสวยมากไปดูภาพเดิมของเธอก็เป็นหญิงที่มีอายุมากตายเวลายุประมาณจะหกสิบปีเศษเศษนิดต่อยตาผิวขาวร่างใหญ่ทักษณะแบน,นดูลีลาแล้วก็เป็นลูกจีนลูกจีนชัดชัด ถามเธอว่าเธอเป็นตึงหนังเกียหรือคุนนั่งตึงนังเกียเขาเขาแปลว่าอะไรก็ไม่รู้ถามว่าเธอเป็นลูกครึ่งพ่อแม่เป็นไทยพ่อเป็นเช็กแม่เป็นไทยแล้วพ่อเป็นเช็กแม่เป็นเช็กเธอก็ตอบว่าทั้งสองเช็กคือพ่อเป็นเช็กแล้วก็แม่เป็นจีนนี่ก็หมายความว่าพ่อเป็นเช็กคือผู้ชายเขาเรียกว่าเช็ก ถ้าผู้หญิงเขาเรียกว่าจีนเธอก็พูดมีตลกตลกทุกสิ่วคนนางฟ้าคนนี้ใจดีพูดได้ยิ้มตลอดเวลานี่ดูทั้งภาพเดิมของเธอนะก็ถามว่าการที่เธอมาเกิดเป็นนางฟ้าก็ใส่บุญอะไรสําคัญมากที่จะเป็นเทวดานางฟ้าแลือเทวดาบนสวรรค์ชันเดาดึงได้มันยาก เธอก็ตอบว่าปุญสําคัญมีอยู่สองอย่างนั่นคือถวายสังฆทานเป็นปกติแต่คำว่าปกติไม่ได้ทำทุกวันใะประการนี่สองมีพระองค์หนึ่งท่านแนะนำให้นึกถึงท่านก็เลยสงสัยว่าท่านแนะนำให้นึกถึงท่านในลักษณะไหนถามต่อไปว่าขณะที่ไปหาพระเนี่ย ในระยะที่พระอนึกถึงท่านเป็นระยะความเป็นสาวหรือเป็นวัยกลางคนหรือค่อนข้างแก่แต่ก็ตอบว่าในขณะที่ไปหาพระนี่อายุค่อนข้างแก่ตอนนี้ขายไม่ออกแล้วไม่มีใครต้องการถ้ายากขายแถมเงินให้เขาด้วยก็ไม่ไปให้เขาเอาเพราะแก่เอ้ถามว่าพระให้ให้นึกถึงท่านทําไมละ่ะ ในเมื่อเธอไม่ใช่คนสาวเจ้าพระท่านคงไม่อยากจะแต่งงานด้วยเธอก็ยิ้มเธอถามว่าพระแต่งงานได้หรือก็ตอบว่าตามปกติของพระไปในง,งานแต่งงานได้คนเขาแต่งงานกันเขาเชิญพระไปในงานแต่งงานเพราะว่าพระไม่ได้เป็นเจ้าบ่าวเธอก็ตอบว่าการที่ท่านเนึกถึงแล้มันเป็นอย่างนี้จะเล่าประวัติให้ฟัง นั่นบอกว่าต่อมาระยะที่เป็นคนแก่เวลาออกจากงานจัดปลาจัดให้ลูกไปทำแทนตัวเธอก็มาจัดการควบคุมขายเข้าแกงหาบไม่ยอมตั้งร้านเพราะตั้งร้านมันต้องเสียภาษีมันต้องยุ่งยากมากต้องรองคนมาซื้อ ตอนนี้เธอจ็จัดการเบเศษที่ไหนบ้างที่เราจะขายไปประจำเวลาตอนเช้าตอนสายตอนบ่ายตอนเย็นที่นั่นก็หาที่ตั้งเตาตั้งเตาสำหรับอุ่นเป็นซึ่งสองซึ่งอุ่นข้าวเวลาอุ่นก็อุ่นสองทางให้มันร้อนตักซึ่งนี้เกือบจะหมดก็ข้าวใส่แล้วว่าตักซึ่งนี้ขายข้าวร้อนเสมอแกงก็ร้อนเสมอ แล้วตั้งหมอ้อหม้อน,น้ำลูกใหญ่ๆไว้สองสองเตาให้น้ำเดือดจานที่จะใส่ข้าวก่อนที่จะใส่อาหารให้แก่คนรับประทานต้มเสียก่อนอยู่ในน้ำเดือดหยิบออกมาจากน้ำเดือบเขก็สั่งใส่อาหารให้เขาเขาก็ไว้วางใจถามว่าตอนหลังนี่ลดราคาอย่างบาทหรือเปล่า ให้บริการลดราคาหนึ่งบาททําได้ระยะแรกื่อตอนก,นกลางกลางตอนหลังนี่เกิดอารมณ์ริษยาจากคนอื่นเขาหาวหักหน้าเขาเกือบจะมีเรื่องหลายครั้งเลยไม่ลดหนึ่งบาทขายและขาเท่าเขาแต่ว่าข้าวมากกว่าเขาอีกประมาณห้เอร์เซแกงก็ทพว่มข้าวเรียกว่าโชคตอนทดลองก่อน ข้าวขนาดนี้ใช้แกงขนาดนี้พอไหมจานลงไปเห็นพอดีลองกินดูก่อนถ้าเท่านี้พอก็จัดสูตรนั้นระดับนั้นการทําแบบนี้เป็นเหตุให้เธอฐานะดีขึ้นมีคนมันประจํามากและระยะนั้นก็นในขนาดที่มีเรื่องวุ่นวายมากๆมีคนเขาแกล้งแกล้งเขาหาหักหน้าเขาก็พยายามหาหมอดู หมอดูมีที่ไหนไปที่นั่นถ้าหมอดูเป็นพระโดยมากนิยมหมอดูที่เป็นพระเพราะราคาไม่แพงจะให้เท่าไรท่านก็ไหวไม่ว่าจะไม่ถวายเลยทึงไม่ว่าก็เลยนิยมไปหาหมอดูทุกอาทิตย์ <c oughs> อาทิตย์หนึ่งไปหาหมอดูครั้งหนึ่งการไปหาหมอดูครั้งหนึ่งก็มีบินโตไปเท่าหนึ่ง ก็มีข้าวไปหม้อย่อมย่อมเพาะหนึ่งหม้อเอาแกงกับเพื่อขนมใส่เป็นโตแล้วก็มีหม้อเขียวใส่ข้าวไปไปถวายพระเวลาเพลพระทันชันหลายองค์เวลานั้นก็ไม่ทราบว่าเป็นสังฆทา,านแต่จริงๆแล้วเวลาตายได้ในิสงส์เขาบอกว่านี่เป็นอนนสงส์สังฆทาน ก็ถามเธอว่าอาน,นิสงส์ใหญ่จริงๆที่เธอได้คือในสงส์ทางทานอย่างเดียวหรอือเห็นว่าภาพภาพที่เป็นนางฟ้าเธอผ่องใสามากเธอก็บอกว่าไม่ใช่มีภาพกรรมฐานด้วยคือทําสมาธินึกถึงพระก็เลยถามว่าเธอปฏิบัติตางคณาจารย์ไหนเธอก็บอกว่าไม่มีคณาจารย์ เป็นเดียวกัว่ามีพระองค์หนึ่งท่านดูมั่นมากท่านดูทางไหนเขา่าดูทางไหนใช่สมาธิดูเวลาถามท่านในกระหลับตานิดหนึ่งแล้วท่านก็ตอบท่านตอบมาทีไรถูกทุกทีต่อมาท่านก็แสงว่าโยมเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเพื่อความสะดวกโยมมหาตมาทุกอาทิตย์ แล้วก็ขอมาถวายพระธูทิศอาตมาก็ขอโมทนาด้วยดีมาก <c oughs> แต่ว่าถ้ามีอะไรขัดข้องเอางี้ก็แล้วกันเพื่อเป็นการช่วยือได้ง่ายอาตมาใช้วิธีดูทางใจโยมก็รับทางใจตอนนี้ไปถ้าเวลาโยมบูชาพระให้นึกถึงภาพอาตมาสักคราวละสองนาทีก็พอ แทบเพียงเท่านี้การดูการพยากรกับการช่วยเหลือจะเป็นได้ดูง่ายเพราะใจตรงกันเธอก็หวังได้กลแค่ให้พยากรให้แม่นนึกถึงพระองค์นั้นเป็นปกติท่านสั่งว่าหลังจากบูชาพระแล้วนึกถึงท่านสองนาทีมันก็ไม่เป็นอย่างนั้นมันนึกทั้งวันทั้งวางอยู่ก็นึกถึงหน้าพระองค์นี้แล้วขนาดพระองค์นี้แต่ว่าไม่ใช่นึกในด้านกามารม นึกในยมในความแม่นในการดูของท่านและใจก็ดีหัวเราะต่อกระซิกเสมอไปก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเธอบอกว่าอาศัยกำลังใจที่นึกถึงพระนึกถึงแบบเบาๆเมื่อนั่งขัดสมาธิเขากับเขาแต่มันนึกถึงได้ทั้งวันทุกวันก็มีเรื่องไรนปั๊บก็บันทึกเราจะไปถามพระอย่างนี้จีตก็นึกถึงพระ เมา่มีเรื่องอะไรขึ้มานี่เราจะไปถามพระท่านเป็นที่คื่อปรึกษาได้ดีเรื่องการค้าการขายการติดต่อการงานติดต่อกับคนท่านบอกได้ถูกต้องหมดตอนนี้ละจิตเป็นสมาธิในสังขารต้องติดกรรมฐานแบบไม่รู้ตัวแต่ก็บอกว่าจะถือว่าเป็นฌานหนักก็ไม่ได้กำลังใจเป็นแค่อุปจารสมาธิ ตายจากความเป็นคนก็เป็นนางฟ้าในบนสวรรค์ชั้นเดวเดงสถิตวโลกมีวิมานแก้วสามระการเป็นที่อาศัยเป็นนางฟ้ามีนางฟ้าห้าพันคนเป็นบริวารวิมานสวยมากสว่างมากก็ถามเธอว่าอยากจะดูวิมานของเธอดูได้ไหมเธอก็ตอบว่าได้เธอก็ให้ให้วิมานลอยเข้ามาใกล้ พอวิมานรอเข้ามาลอยเข้ามากใกล้ๆก็เห็นว่าไอหม้อเขียวที่ใส่ข้าวเป็นโตของเธอมันแขวนรอบวิมานหมดแต่หม้อเขียวไม่ใช่เขียวเป็นหม้อทองคําประดับเพชรแพรว์ๆเป็นยับอินโตก็เป็นโตเป็นโตทองคําประดับเพชรเพราะแต่ยวสังฆทานอาทิตย์แต่ครั้งนั้นไม่เจอเหลีองเล็กก็ถามเธอว่าเธอถาไายสังฆทานกี่ครั้งเธอไม่มากขนาดนี้ เธอตอบว่าปริมาณของของที่แขวนนี่มากกว่าเวลาถวายเช้านจึงที่ถามเทว่าในเมื่อเธอถวายไม่มากเท่านี้ทำไมของแขวนมากอย่างนี้ก็เป็นการหลอกลวงนะสิเธอก็ตอบว่าไม่ใช่ให้ดูเรื่องราวพระราชาเทวิิดาราชาเทวทิตดานั้นเธอถวายข้าวข้าวพระพระมหากรสุกเพียงขันเดียวและครั้งเดียวเขาตอบ แล้วก,ก็ตายทันทีายตายจากความเป็นคนระเกิดบนสวรรค์ท่านเดาวดึงสถิวโลกมีวิมานทองคําเป็นที่อยู่มีนางฟ้าหน่งพันเป็นบริวารและรอบรอบวิมานของเธอมีขันทองคําเต็มไปด้วยเขาต่อทองคํำรอบวิมานก็นั้นรัชชา,าเ,เทาวดาเธอถวายครั้งเดียวในชีวิตก็ฉันตอนแก่อายุประมาณห้าสิปี อย่างนี้ทําสังฆทานทุกอาทิตย์เดือนหนึ่งก็สี่อาทิตย์บ้างห้าอาทิตย์บ้างกรวมความว่าถ้าอย่างน้อยฉันก็ถวายสังฆทานเดือนละสี่ครั้งแต่ความจริงไม่รู้เรื่องเลยว่าสังฆทานคิดแต่เพียงว่าพระท่านเป็นหมอดูเราไปให้ท่านดูค่าจ้างก็ไม่มีท่านก็ไม่เรียกไปร้องอะไรทั้งหมดแม้แต่กาแฟหนึ่งถ้วยถึงจะไม่เรียก พระองคนี้ไม่เคยรบกวนเลยเห็นหน้าไปก็ยิ้มแย้มแจ่มจใสคิดว่าท่านดีก็เลยตั้งใจถวายทาหารกจบท่านแต่ท่านก็ไม่ฉันองค์เดียวท่านฉันรวมกันห้างองค์บ้างเจ็ดองค์บ้างบางทีเราถึงสิบองค์พระที่มาให้ดูเพรการถวายอย่านี้เป็นสังฆทานไปในตัวที่มีเมริสองอย่างนี้อรบันดาญาโจมพุทธบริสัททั้งหลาย เวลาที่ตั้งไว้ไม่ถึงนาทีนะักก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพนะัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาธรรมุทธศานสนิกชนผู้รับฟังแล้วทุกอ,อ่านทุกตั้นสัสด <c oughs> สวัสดี